ผมมาสอนทำ skin สี่ ดี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ skin สี่ ดี นะฮะอ่าคนที่ขอผมทำอยากอยากให้ผมสอนนะฮะคนที่สอนก็คือ Minecraft Gamer ที วี นะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปดูเลย
Thấy hết hồn rồi ha.
Biết rồi, nó không cần. Người đã biết hết trơn.
คนที่ชื่อว่า Minecraft Gamer ที วี คนอ่าคนที่เคยติดตามเขาก็รู้กันแล้วใช่ไหมฮะเออ Minecraft Gamer ที วี นะเอออย่าหาก่อนแป๊บ
Trước chào không?
เออตัวเองตัวเอง Minecraft Gamer ที วี นะฮะ Minecraft Gamer ที วี
Nó làm gì?
ระดับสดมาก โอ้หา Minecraft Gamer ที วี ไม่เจอ
Đợi ai nữa nè.
เออแป๊บ
Hai, hai màu nữa chứ.
พวกผู้บริหาร คงจะยุ่งกันมากสินะ
อะไรวะ Minecraft Gamer ที วี
คือ
ผมขอหาขอตัดคลิปไปตอนหาเจอแล้ว เจอแล้วครับ โอ้ยหานานมาก โอ้โห นี่ครับ channel Minecraft Gamer ที วี นะฮะ ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะฮะ อ่าก็คนนี้แหละที่เขาขอผมสอนทำ skin สี่ ดี นะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คกล้องแป๊บยังไม่มองไม่เห็นนะแป๊บ
อร่อยมากเลย ไม่คิดตังค์ละคะ
โอเคครับโอเคห้าชั้นละแป๊บเข้าโปรแกรมทำนี่ครับขั้นแรกนะฮะให้คุณกดเอ่อไฟล์นี่ครับไฟล์ตรงนี้นะฮะกดปุ๊บแล้วกด off นะฮะแล้วก็รอรอแป๊บนี่ฮะมาแล้วไฟล์ให้คนคนที่ยังไม่โหลดไอ
อร่อยมาก
ไอนี่นะไปหาโหลดเอาเองนะเนี่ยก็กดเข้าไปปุ๊บมันเนี่ยเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะให้คุณกดเข้าไปที่นี่ฮะปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น skin อย่างนี้ ให้คุณปิดนะเดี๋ยวเราหมุนๆก่อนแล้วก็ปิดหน้าจอนี้นะเฮ้ยอ้าวเฮ้ยนี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะให้คุณซูมเข้าไปนะฮะอ่ากับ Minecraft Gamer เขาบอกว่าเปลี่ยน skin ไม่เป็นนะให้คุณมาชี้ตรงนี้นะฮะนี่ครับ skin ตรงนี้นะฮะถ้าไม่ชัดขออภัยด้วย
หนามเหรอ จริงๆเหรอเนี่ยหมายถึงหนามบนต้นไม้น่ะเหรอหนามแบบว่าหนาม
แป๊บ
นั่นสิหรือว่าจะหมายถึงตะบองเพชรหรือว่าดอกกุหลาบ
อ่า skin ตรงนี้นะฮะแล้วให้ให้คุณเลือกมาฝั่งนี้นะแล้วกดตรงนี้มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะให้คุณเอา skin ใครก็ได้นะอ่าผมจะทดสอบ skin ของนะครับ Gamer ที วี นะฮะนี่ครับมันจะเป็นเนี่ยมันจะเปลี่ยน skin แล้วฮะนี่ครับมันจะเปลี่ยนเป็น skin นะครับ Gamer ที วี นะฮะ อันนี้ skin Minecraft Gamer ที วี ป่ะเนี่ยเออนั่นแหละ มันนะฮะก็มันจะเป็นอย่างนี้นะให้คุณถ้า แล้วให้คุณกดนี้นะแล้วก็ให้คุณเริ่มมาตรงนี้ แล้วให้คุณกดตรงนี้แล้วให้คุณกด รูปนี้นะฮะแล้วก็กลับมาที่เดิม แล้ว ผมจะสอนนะให้ กดนี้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  มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ให้คุณกด เข้าไปตรงนี้แล้วก็ เข้าไปที่ head หัวอะไรฮะ ให้กด ออกให้หมด ให้กดเข้าตรงนี้นี่ฮะ มันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ ผมจะสอนทำมูลนะให้คุณกดเข้าไปที่สี่เหลี่ยม แล้วกดเข้าไปที่เมาส์ เราจะเป็นอย่างนี้นะให้คุณเลือกเอาตรงไหนที่มันส่วนใหญ่นะฮะ ผมจะเอานี่ครับปึ๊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 บนี่ฮะ ปึ๊บแล้วก็กดที่ขวา เลื่อนลงมานะก็กดตรงนี้นะแล้วก็เนี่ย มันจะห้าเมตรใช่ไหมฮะ ปึ๊บมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะเนี่ยมันจะใหญ่ อืมเนี่ย มันจะขึ้นแล้วนะแค่นี้ผมสอนแค่นี้นะฮะ อ่าคุณมาครับเกมเมอร์ทีวีรู้แล้วใช่ไหมโอเคงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
รถเป็นที่เรียบร้อย